มะม่วงเบาแช่อิ่มครับพ่อบ้านเก็บมะม่วงจากสวนที่ปลูกไว้ เอามาทำแช่อิ่มแบบนี้เลย เปรี้ยวอมหวานกรอบอร่อยมากๆ เดี๋ยวมาดูวิธีทำครับ เมื่อเราเก็บมะม่วงได้แล้วเราก็จะเตรียมน้ำปูนใส เราใส่น้ำเปล่าลงไป แล้วก็เอาปูนกินหมากเนี่ยลงไปคนให้ละลายแบบนี้ แล้วก็ปล่อยให้ปูนตกตะกอนเป็นน้ำปูนใส เสร็จแล้วเราไปเด็ดมะม่วง แล้วก็นำไปล้างน้ำเปล่าออกซะก่อนหนึ่งรอบครับ แล้วก็ไปเตรียมน้ำเกลือ น้ำเกลือเนี่ยเราจะเตรียมไว้สำหรับการล้างยางมะม่วง หลังจากที่เราปอกเปลือกแล้วนะครับ คนให้เกลือละลาย เสร็จแล้วเราก็ไปทำการปอกมะม่วงครับ เอาเปลือกออก เปลือกเนี่ยถ้าเราไม่ปอกออกมันจะเหนียวนะครับ จะทำแช่อิ่มเราต้องปอกเปลือกก่อน แล้วก็เอาเม็ดข้างในออกแบบนี้ จากนั้นก็เอาไปใส่น้ำเกลือที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้ครับ ล้างเอายางมะม่วงออก ล้างในน้ำเกลือแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็พักแล้วก็สะเด็ดน้ำไว้ครับ เนี่ยครับ เราเตรียมไว้เรียบร้อย เป็นแบบนี้ จากนั้นเราจะไปทำการดองเกลือ ขั้นตอนนี้เราจะทำการดองเพื่อเอาความเปรี้ยวของมะม่วงออกนะครับ นำมะม่วงใส่กล่องดองแล้วก็ใส่น้ำปูนใสลงไป จากนั้นเราก็จะใส่เกลือลงไปเลย แล้วก็คนให้เกลือละลายครับ หรือใครจะแยกขั้นตอนกันก็ได้ แช่น้ำเกลือก่อน ค่อยมาแช่น้ำปูนใสก็ได้ เพราะบ้านทำขั้นตอนเดียวเลย เราจะดองเกลือไว้เป็นเวลาหนึ่งวันครับ ครบเวลาถ้ายังเปรี้ยวอยู่ก็ดองต่อได้ครับ จนกว่าความเปรี้ยวเขาจะลดลง พอครบเวลาเราก็จะไปเตรียมน้ำเชื่อมที่เราจะทำแช่อิ่มครับ ใช้น้ำตาลทราย แปดร้อย กรัม แล้วก็น้ำ เจ็ดร้อย มิลลิลิตร คนให้ละลายตั้งจนเดือดเป็นฟองใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็พักไว้ให้เย็นตัว เสร็จแล้วเรามาเปิดดูมะม่วงที่เราดองเกลือไว้ครับ จะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ไปล้างเอาน้ำเกลือออกครับ ล้างสักสองน้ำ แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำ กล่องเดิมเนี่ยเราไปล้างแล้วก็ไปลวกน้ำร้อนไว้ น้ำเชื่อมเย็นตัวดีแล้ว เราก็เอามะม่วงลงใส่กล่อง แล้วก็เทน้ำเชื่อมลงใส่ครับ ใส่ให้ท่วมมะม่วงเลย จากนั้นเราก็เขย่าเขย่าหน่อยครับ นี่ ให้มะม่วงจมลงอยู่ในน้ำเชื่อม แบบนี้เราก็จะปิดฝา แล้วก็แช่ในน้ำเชื่อมไว้แบบนี้เป็นเวลาสองวันครับ พอครบสองวันเดี๋ยวเรามาดูครับ เมื่อครบเวลาสองวันเราก็จะได้มะม่วงเบาแช่อิ่ม ลักษณะเป็นแบบนี้ เราก็ตักขึ้นเอาใส่กล่องเก็บไว้ในตู้เย็น แล้วก็หยิบมาทานตามต้องการได้เลยครับ หรือถ้ายังความหวานไม่พอเราก็สามารถที่จะดองในน้ำเชื่อมต่อไปอีกจนกว่าเราจะพอใจครับ เนี่ยครับ ของพ่อบ้านเป็นเปรี้ยวอมหวานกำลังดีเลยครับ ใครมีมะม่วงเบาก็ลองมาทำแช่อิ่มแบบนี้ดูครับ อร่อยเลย ลองทำดูนะครับ